ทุกคนเคยเห็นปราสาทนครวัดจำลองที่วัดพระแก้วไหมคะ แล้วทราบหรือไม่คะว่าใครเป็นคนนำมาสร้าง ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าปราสาทนครวัดเป็นปราสาทที่มีความใหญ่โตและอลังการมากๆ ณ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นมรดกโลกของทางฝั่งประเทศกัมพูชา และขอย้อนกลับไปค่ะ เมื่อรัชกาลที่ 4 นะคะ ได้ทรงรับรู้รับทราบว่านครวัดนั้นมีความสวยงามมาก จึงอยากจะนำนครวัดเนี่ยมาสร้างที่ประเทศไทย โดยท่านบอกว่าอยากจะนำมาให้คนสยามเนี่ยได้เห็นเป็นบุญตา เพราะว่าเขาล่ำลือกันว่าสวยงามมากๆ ท่านก็เลยได้ส่งช่างเนี่ยไปดูเพื่อที่จะรื้อปราสาทหินต่างๆเนี่ยมาสร้างเป็นนครวัดที่ประเทศไทยค่ะ แต่ทราบหรือไม่คะว่านครวัดนั้นมีขนาดมหึมาก็ไม่สามารถที่จะโยกย้ายมาอยู่ที่สยามได้นะคะ ท่านก็เลยบอกว่าให้ช่างเนี่ยไปเขียนแปลนมาทุกอย่างให้เรียบร้อย และก็มาจำลองสร้างที่วัดพระแก้วค่ะ ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นความ